ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับหัวข้อในวันนี้เราจะมาพูดถึง ดูอย่างไรว่าคนที่เราคบอยู่นั้นเป็นคู่บุญหรือคู่กรรม บุญหนุนนำให้ได้คู่ดี บาปย่อมนำพาให้ได้คู่เวร รู้หรือไม่ว่าลักษณะของเนื้อคู่นั้น เมื่อได้มาอยู่ร่วมกันแล้ว บางคู่มีความสุขมากกว่าทุกข์ แต่บางคู่มีทุกข์มากกว่าสุข กว่าคนที่เราจะมาพบเจอกัน เริ่มลองคบกันรักกัน จนกระทั่งสร้างครอบครัวร่วมกันได้นั้น ไม่ใช่เรื่องง่าย แถมก็ไม่ใช่ใครก็ได้ด้วย ก็ตามที่หลายคนเชื่อ เกี่ยวกับเนื้อคู่ หรือบุพเพสันนิวาส โดยที่มาที่ไปของคำว่าเนื้อคู่ หรือบุพเพสันนิวาสนั้น หมายถึงคนที่เคยสร้างบุญหรือกรรมร่วมกันมา ตั้งแต่ชาติปางก่อน หรือเคยได้ใช้ชีวิตร่วมกันเป็นคู่รัก เป็นสามีภรรยากัน โดยในทางพุทธศาสนา มีความเชื่อว่าบุญหรือกรรมในอดีตชาตินั้น จะส่งผลสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบันชาติ ทำให้คู่รักนั้นได้วนกลับมาพบเจอกัน และรักกันได้อีก เนื้อคู่นั้นมีอยู่สองลักษณะ โดยมีทั้งคู่บุญและคู่กรรม จะรักกันและสนับสนุน ส่งเสริมกัน หรือทำร้ายจิตใจกัน ทำลายอีกฝ่าย ให้อีกฝ่ายเสียใจนั้น ก็ขึ้นอยู่กับว่าในอดีตชาติ เราได้สร้างบุญหรือสร้างกรรมร่วมกันมา หรือพูดง่ายๆ ก็คือสิ่งที่จะเป็นตัวชี้ และกำหนดว่าเราเป็นคู่บุญหรือคู่กรรมกันนั้น ก็คือตัวกรรมนั่นเองหากคุณสร้างกรรมดีร่วมกันมา นั่นหมายความว่าคุณได้เจอคู่บุญ แต่หากคุณร่วมสร้างกรรมชั่วกันมา หรือทำไม่ดีในสิ่งต่างๆร่วมกันมา นั่นหมายความว่าคุณเป็นคู่กรรมกัน จึงทำให้ในชาตินี้ต้องมาชดใช้กรรมต่อกัน ไม่ว่าจะเป็นคู่รักที่รักกันดี หวานแหววชื่นมื่น หรือแม้แต่คู่ที่เป็นคู่กัดทะเลาะกัน จิกกันตลอดเวลาโดยสามารถสังเกตกันได้ง่ายๆดังนี้ คู่บุญ หากพูดถึงคู่บุญ ทุกคนคงจะเข้าใจความหมาย ถึงคนที่เคยได้ทำบุญร่วมกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน จึงทำให้ในชาตินี้กลับมาพบเจอกัน แต่จริงๆแล้วคนที่เป็นคู่บุญกันนั้น อาจจะเคยเป็นเพื่อนเป็นญาติ เป็นคนรักกันมาก่อน หรืออาจจะเคยมีโอกาสได้รู้จักกันในระยะเวลาช่วงหนึ่งก็ได้ คู่บุญจะไม่ทำร้ายกันรุนแรง ไม่สร้างปัญหา หรือไม่ทำให้อีกฝ่ายต้องรู้สึกเสียใจ หรือเจ็บปวดอะไรมากนัก แต่จะมาในรูปแบบลักษณะที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน หรือมีความรู้สึกดีๆให้กันเสียมากกว่า อย่างไรก็ตามส่วนมากคนเราเกิดมามีคู่บุญกันมากมาย และไม่จำเป็นที่จะต้องมาคบกัน หรือเป็นคู่รักกันเสมอไป บางคนอาจจะแค่ผ่านเข้ามาพบเจอกัน มารักกัน มาให้การสนับสนุนช่วยเหลือกัน หรือทำให้อีกฝ่ายรู้สึกดี หรืออาจจะแค่เดินผ่านเดินสวนกัน แล้วรู้สึกถูกชะตาก็ได้ และเมื่อบุญที่เคยได้สั่งสมมานั้นหมดลง ก็จะมีเหตุให้คนทั้งสองนั้นต้องแยกจากกันไป สำหรับคู่กรรม คู่กรรมจะแตกต่างจากคู่บุญอย่างสิ้นเชิง มักอยู่ด้วยกันแบบกินข้าวคลุกน้ำตาเสียมากกว่า และสังเกตได้ว่าอยู่ด้วยกันแล้วทรงๆ หรือไม่ค่อยเจริญรุ่งเรือง ฝ่ายหนึ่งทำให้อีกฝ่ายต้องสูญเสีย ไม่ว่าจะในรูปแบบของเงินทอง ข้าวของ หรือทำร้ายจิตใจ ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจ เสียใจ และอื่นๆ หรือต่างคนต่างก็ทำสิ่งแย่ๆใส่กันไปกันมา โดยที่ก็เลิกกันยากเสียด้วย โดยคู่กรรมจะเกิดมาพบเจอกัน เพื่อหักล้างและทำลายกัน เพื่อชดใช้กรรมในอดีตชาติ ที่แต่ละคนเคยได้สร้างเอาไว้ มีคนเคยกล่าวไว้ว่าคนที่เป็นคู่เวรคู่กรรมกันนั้น ฝ่ายหนึ่งจะทำให้อีกฝ่ายหลงจนไม่สามารถถอนตัวได้ ไม่ยอมรับและไม่ยอมมองความเป็นจริง เปรียบได้กับคนหูหนวกตาบอด แม้ว่าจะโดนอีกฝ่ายทำร้ายมากแค่ไหนก็ตาม แต่เมื่อวันหนึ่งเวรกรรมที่เคยได้ทำไว้หมดลง ซึ่งก็คือการหมดเวรหมดกรรมต่อกันนั่นเอง ก็จะเริ่มค่อยๆดีขึ้น เริ่มมองเห็นความเป็นจริงได้มากขึ้น นอกเหนือจากคู่บุญคู่กรรมแล้วยังมีคู่แท้ โดยคู่แท้จะเป็นคู่ที่เกิดมาเพื่อกันและกัน จะเป็นคู่ที่รักกันดี อยู่ด้วยกันแล้วมีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้า สนับสนุนช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้เสมอ สามารถอยู่ด้วยกันได้อย่างยืดยาว ไม่ว่าจะมีอุปสรรคหรือเรื่องร้ายๆเข้ามา ก็จะสามารถผ่านพ้นกันไปได้ สำหรับใครที่อยากจะเป็นมากกว่าคู่บุญแนะนำให้พากันสร้างบุญหรือทำสิ่งดีๆร่วมกันมากๆบ่อยๆ นอกจากคุณจะได้ใช้เวลาร่วมกันแล้ว ยังเป็นการต่อยอดบุญ เผื่อว่าจะได้กลายเป็นคู่แท้กัน หรือแม้แต่คู่เวรคู่กรรม หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ยอมจบยอมละกรรม ให้อภัยอโหสิกรรมต่อกัน และพากันไปทำบุญหรือทำสิ่งดีๆร่วมกัน ก็อาจจะเปลี่ยนจากคู่กรรมกลายเป็นคู่บุญหรือคู่แท้ก็ได้ อย่างไรก็ตามหากคบกันแล้วยังไงก็ไม่รอด ยื้อกันต่อไปจนเหนื่อย ให้คิดเสียว่าบุญและกรรมของเราในชาติก่อนทำมาร่วมกันได้ถึงเท่านี้ ตอนนี้เราหมดเวรหมดกรรมต่อกันแล้ว อย่าได้ถือโทษโกรธเคืองอะไรกันเลย แล้วทำจิตใจให้สงบ ปล่อยวาง ใช้ชีวิตไปตามปกติ หากคุณทำตัวเองให้ดีขึ้น พาตัวเองไปอยู่ในสังคมที่ดี เชื่อว่าคุณจะต้องได้พบเจอกับคนที่ดีๆอย่างแน่นอน หากใครที่มีคู่ครองอยู่ ก็คงเข้าใจแล้วว่า คู่ครองของเราเป็นแบบใด และเราควรจะเลือกปฏิบัติเช่นไรกับคู่ครองของเรา เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนผู้อื่น มีแต่ตัวเราเองเท่านั้นที่เปลี่ยนแปลงได้ เลือกที่จะทำดีต่อกัน เพื่อพัฒนาชีวิตคู่ให้กลายเป็นคู่บุญบารมี หากสุดวิสัยเหลือกำลังที่อยู่ร่วมกันได้แล้ว ก็ขอให้ให้อภัยต่อกัน เพื่อที่จะได้ไม่ต้องติดค้างกันอีก คู่แท้คู่บุญคุณเลือกได้ เริ่มจากการศึกษาใจ ศึกษาเนื้อคู่ รู้ว่าเนื้อคู่ของคุณเป็นแบบไหน คนที่ยังไม่มีคู่และปรารถนาคู่ดี ก็จะได้คู่แท้ คนที่มีคู่แล้วจะพากันดี หากทำดีต่อกัน คนที่ไม่ต้องการมีคู่ ขอให้ใช้สตินำทางชีวิต และพัฒนาจิต ละกามกิเลสให้หมด เพื่อเข้าสู่พระนิพพานโดยเร็ว สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้ เพื่อเผยแผ่เป็นธรรมทานให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันสำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรมขอขอบพระคุณค่ะ